ถ้าพูดถึงสัตว์ประหลาดในเรื่องอุลตร้าแมนนั้น ซึ่งก็แน่นอนครับอุลตร้าแมนต้องชนะสัตว์ประหลาดตามธรรมเนียมอยู่แล้ว แต่ก็มีสัตว์ประหลาดหรือศัตรูบางตัวนั้นอุลตร้าแมนไม่สามารถเอาชนะได้ครับ และวันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าสัตว์ประหลาดที่อุลตร้าแมนชนะไม่ได้ แต่มนุษย์กลับชนะเนี่ยมีตัวไหนกันบ้างครับ
เริ่มต้นกับมังกรอวกาศเซตตอนสัตว์ประหลาดที่หน้าตาเหมือนแมลงสาบครับมันได้ปรากฏตัวออกมาจากบอลลูนที่พองขึ้นมาจากยานของเอเลี่ยนเซตตอนไม่ว่าจะเป็นพละกำลังป้องกันมันเหนือกว่าอุลตร้าแมนของเรามากๆเลยครับอุลตร้าแมนพยายามจะเข้าต่อสู้แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยอะไรกันวะเนี่ยสุดท้ายอุลตร้าแมนก็ได้ปล่อยลำแสงสเปเซียมแต่ว่ามันก็ได้ดูดกลืนพลังลำแสงของอุลตร้าแมนไปเหวอดีครับงานนี้แล้วมันก็ได้สะท้อนคลื่นพลังแสงกลับไปทำลายคัลเลอร์ไทเมอร์จนทำให้อุลตร้าแมนนั้นจะตายให้ได้แต่ว่ามันยังไม่จบหรอกด็อกเตอร์อิวาโมโตะได้ประดิษฐ์คิดค้นอาวุธขึ้นมามันก็คือกระสุนต้านแรงโน้มถ่วงเป็นกระสุนเล็กๆกระจึงหนึ่งแต่พอหน่วยวิทยาเอาไปยิงใส่เซตตอนไอ้ห่าตายตายหาไปเลยระเบิดกลายเป็นโฟมร่วงหล่นลงมาเลยครับแหม
หุ่นยนต์อวกาศคิงโจหุ่นยนต์ที่มาจากดาวเพดานภารกิจของมันก็คือบุกทำลายศูนย์พิทักษ์ที่ตั้งอยู่บนภูเขาร็อกโคเมื่อเผชิญกับพละกำลังอันมหาศาลของมันเอาละอุลตร้าเซเว่นของเราต้องออกไปต่อสู้แล้วอาคีวาคุนาฮิโต ซูบุ คาคิโค
ตื่น
ไอฮาเซเว่นไอฮาเซเว่นไอ้ฮาเซเว่นเซเว่นแต่เดี๋ยวก่อนครับไอ้ป้าเอ้ยแม้แต่เซเว่นเองก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอเนี่ยมันเก่งจริงๆครับทำยังไงดีวะเนี่ย
วู
อุลตร้าเซเว่นปล่อยไอสลักเกอร์เข้าไปมันยังไม่รู้สึกสะทกสะท้านเลยแล้วขึ้นมาทับเซเว่นอีกแต่ว่าเจ้าคิงโจนั้นมันกลับรำคาญเซเว่นสิครับมันจึงแยกร่างหนีออกไป แต่ว่ามันไม่ยอมแพ้แค่นี้แน่นอนมันได้โผล่ขึ้นมาอีกเอาละคราวนี้เซเว่นของเราต้องชนะมันได้แน่ๆสู้มันเลยเซเว่นทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านแต่อุลตร้าเซเว่นของเราก็ไม่สามารถกำจัดมันได้อีกแล้วทำยังไงดีวันเนี่ยแต่ในที่สุดหน่วยพิทักษ์อุลตร้าก็ได้รู้วิธีการต่อกรกับมันมีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นคือระเบิดชนิดใหม่ที่ทำมาจากแร่ไรตัน R30 ที่มีเพียงลูกเดียวในโลกใบนี้หลังจากนั้นหน่วยพิทักษ์อุลตร้าต้องออกไปกำราบมันซะแล้วซึ่งอุลตร้าเซเว่นก็รู้งานครับล็อกเจ้าคิงโจเอาไว้เอาเลยเล็งดีๆนะยิงเลยตูมลงแม่น้ำระเบิดตูมไปเลยพังเลย <laughs> เอาละเอ้ยมันจะหนีไปแล้วอุลตร้าเซเว่นจัดการมันเลยปี๊ดตูมขอบคุณมากครับเซเว่นขอบคุณมากๆเลยชวด
มนุษย์สมุทรอวกาศเอเรียนเวลกี้หลังจากที่สัตว์ประหลาดซาเมคุจิระโผล่ขึ้นมาแล้วทาโร่จะปล่อยมันไว้ไม่ได้ต้องไปจัดการมันเอาเลยฆ่ามันเลยทาโร่ทาโร่กำลังจัดการมันอยู่ดีๆแต่ว่าเอเลี่ยนเวลกี้ก็ได้โผล่ขึ้นมาครับเอาทำยังไงดีวะเนี่ยอุลตร้าแมนทาโร่ของเรามันทั้งป่วนทั้งเล่นงาน จนหน่วย Z เนี่ยต้องมายิงช่วยอุลตร้าแมนทาโร่เอาไว้ครับเอาละตานี้ถึงคิวกูเอาคืนบ้างแล้วไอ้พวกสัตว์นรกซึ่งตอนนั้นเองเอเลี่ยนเวลกี้ก็เห็นท่าไม่ดีแล้วเลยหลบหนีไปซึ่งไอสัตว์ประหลาดซามิคุจิระนี่ก็ซวยเลยครับโดนอุลตร้าแมนทาโร่จัดการไปตายตายหาไปซะหลังจากนั้นเนี่ยโคทาโร่ก็ต้องมาปลอบเด็กที่สูญเสียพ่อไปละ
เอาล่ะเด็กน้อยท่องศีลห้าให้ฟังหน่อย
ท่องเลยพี่หุบปาก
ท่องหน่อยเถอะนะ
หลังจากนั้นเนี่ยโคทาโร่ก็จะโชว์ว่าเขาเนี่ยจะไม่เป็นอุลตร้าแมนอีกต่อไปละเลยคืนที่แปลงร่างให้กับเจ้าแม่อุลตร้าไปแต่ว่าวายไอเอเลี่ยนเวลกี้เนี่ยมันได้โผล่ขึ้นมาครับ มึงแปลงร่างไม่ได้ละตายซะไอพวกโง่ แต่ด้วยความฉลาดของโคทาโร่ครับเขาจึงเข้าไปตามไซส์ตามซอกไม่ว่าจะเป็นไซส์นมไซส์รักแร้ไซส์ซอกคอจนเอเลี่ยนเวลกี้โมโหมากครับตามเตะแถวนั้นไปทั่วจนไปเตะบ่อน้ำกระเด็นเข้าตัวเองละชิบหายไอ้โง่จากนั้นเนี่ยโคทาโร่จึงใช้ปืนยิงใส่เอเลี่ยนเวลกี้ก็แน่นอนฮะตัวไหม้สิครับรออะไรแล้วก็ระเบิดตายไปชิบหายแม่บัดซบสิ้นดีเลย
The Commander Black หลังจากที่โอโตริเกนโดนล่อลวงให้ไปช่วยเด็กที่โรงพยาบาลแต่ว่ามันเป็นแผนหลอกเพื่อจะจับโอโตริเกนไปและต้องเผชิญหน้ากับ The Commander Black กับบันโยดีเอเลียนเกนได้แปลงร่างเป็นเลโอเพื่อเข้าต่อสู้แต่ว่าสู้กับพวกมันทั้งสองไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน ซะเหลือเกินครับจึงถูกจับมัดขึ้นเขียงประหารและโดน The Commander Black หั่นร่าง สยดสยองเหลือเกินครับอุลตร้าแมนเลโอของเราโดนหั่นเป็นชิ้นๆแล้วทิ้งไว้กลางป่าครับ อุลตร้าแมนคิงต้องมาช่วยเหลืออุลตร้าแมนเลโอทำให้ร่างกายกลับมาเป็นเหมือนเดิมซึ่ง The Commander Black ต้องหาวิธีกำจัดอุลตร้าแมนเลโอใหม่ครับมันได้ปล่อยสัตว์ประหลาดแบ็คเคนออกมาเพื่อให้อุลตร้าแมนเลโอไปสู้จากนั้นมันก็ได้จับเด็กคนหนึ่งเป็นตัวประกันเพื่อให้แบ็คเคนฆ่าเลโอซะแต่ว่า <laughs> เด็กๆได้พากันลุมโทรม The Commander Black ครับ แล้วแย่งลูกแก้วมาเราจับโยนให้กับเลโอแต่ว่า <laughs> เอ๊ะทำไมมันใหญ่ขึ้นวะเนี่ยแต่ว่าช่างหัวมันปาใส่ก่อน โอ้ยแบ็คเคนตายลงไปครับส่วน The Commander Black เนี่ยโดนเด็กเนี่ยรุมกระทืบจนตายครับอนาถเน่าเละอุบาทชาชั่วมากไอเวตไลไอชิบหายที่จริงมันมีฉากแบบนี้อีกมากมายครับถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กับเราด้วยนะครับเพราะเราเนี่ยยังเป็นมือใหม่อยู่อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ5คนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะให้คุณแก๊สเนี่ยเลียไข่ทั้ง5คนนั้นที่แชร์
โอ้โหแต่ผมอยากจะอ้อนวอนให้เขาเนี่ยเรียตูดผมก่อน
โอ๊ย
โอ้โห